ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะมาพบกับผมเช่นเคยครับอีโกคัสกิคนเดิมคนนี้วันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์โดยการทดสอบความอึดนะครับของตัวละครเมลชากาศที่เลือดเจ็ดล้านนั่นเองครับผมมาดูกันว่าจะอึดมากแค่ไหนโดยการนะครับเราไปต่อสู้กับอันดับหนึ่งค่าพลังหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านโอ้แม่เจ้า เราจะรอดไปได้ขนาดนี้ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนั่นเองครับสำหรับด่านแรกเราจะใช้เมลชากาศตัวเดียวนะครับในการรับบาทาของทุกตัวที่ค่าพลังหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านนะครับดูสิว่าจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันครับผมมาฮะสำหรับรอบแรกนะฮะ เริ่มการต่อสู้ได้ครับมาจังหวะแรกตัวละครนะครับแฟดประกายแสงของคุณ BIGPAPA ultimate skill ซ้ำดาบแสงเปิดมาสามสิบเก้าล้าน damage และฝั่งเรายังรอดอยู่ตามต่อด้วยฮายาคือขวานยักษ์สังหารสัตว์เข้ามาสองล้านแปดแสนแล้วราชาต่อยตามมาอีกทีเลือดไม่ขึ้น damage ไม่ขึ้นแสดงว่าตายอย่างเขียดแน่นอนครับท่านผู้ชมต่อยมาจากแทงท็อปไทเกอร์และแทงท็อปแบ็คโฮอย่างละหมัดและเรียบร้อยนงไม่นอนกองกับพื้นชุดเดียวแตกครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะฮะในส่วนของรอบที่สองเอาอัศวินขับเคลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อลด damage ultimate skill ฮะจะเป็นยังไงครับสำหรับรอบที่สองลด damage จะยืนอยู่ได้มากน้อยแค่ไหนลำดาบแสงของคุณ BIGPAPA ครับเตรียมตัว ultimate skill ซัดมาหนึ่งทีบัมยำเข้ามาโอ้โหสองล้านแปดแสนเฮ้ยยี่สิบแปดล้าน damage แล้วต่อยมาหนึ่งทีสิบหกล้าน damage และจะร่วงหรือเปล่าไม่รอดครับท่านผู้ชมตายต่อเนื่องครับมารอบที่สามครับเราเพิ่มไปอัศวินกับเพื่อนแล้วเป็นโล่ปู่บอมในการใช้นั่นเองครับดูสิว่าโล่ปู่บอมจะสามารถทำให้ตัวละครอย่างเมลชากาดอึดได้มากแค่ไหนสำหรับรอบที่สามลำดาบแสงของแฟดประกายแสงครับเตรียมตัวใน main skill ซัดเข้ามาหนึ่งที บับเข้ามาครับยี่สิบสี่ล้าน damage เฮ้ยลดลงไปมากนะครับลดไปประมาณสี่ล้านและตามด้วยหายาคือขวานยักษ์สังหารซัดเข้ามาแล้วเลือดยังเหลืออยู่ครับท่านผู้ชมและต่อยมาจังหวะนี้สิบห้าล้าน damage ไม่น่ารอดครับต่อยมาจากแทงทอมไทเกอร์ต่อและแทงทอมแปโคอย่างระบาดเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแต่อย่างน้อยนะฮะก็อึดนะครับถึกเทือนต่อและมาครับรอบนี้เอาโกเคเสือนะเพื่อมาสร้างโลกและตามด้วยเมลชากาศที่เลือดอึดอึดของเราดูสิว่าจะรอดหรือเปล่ายังเป็นในคอปู่บอมอยู่เช่นเคยครับรอบที่สี่นี้ครับเปิดมาลำดาบแสง ultimate skill ซับซับซับยับเข้ามาหนึ่งที damage ลดลงไปเยอะมากครับจากยี่สิบแปดล้านเหลือยี่สิบสามล้านเท่านั้นและตามต่อด้วยหูขวานยักษ์สังหารซัดเข้ามาสี่สิบสองล้าน damage แล้วราชาต่อยตามต่อโอ้โหปิดท้ายด้วยราชาเช่นเคยเหมือนรอบที่สามครับท่านผู้ชมไม่รอดจริงๆครับผมต่อไปนะครับเป็นรอบที่ห้ามาดูซิในส่วนของคอเกริวกันชุบเราจะอึดได้มากน้อยแค่ไหนไปลุยกันครับ มาฮะสำหรับรอบนี้รอบที่ห้าครับลำดาบแสงของแฟนประกายแสงก็ได้เติมเต็ม damage เน้นๆฮะใส่ฝั่งเราอย่างแน่นอนลำดาบแสงที่เป็น skill ซัดเข้ามา สิบสาม ล้าน damage ไม่ได้แรงเท่าครั้งแรกนะครับเพราะมีโล่ไม่ย่อท้อและตามโดยขวานยักษ์สังหารซัดเข้ามา ยี่สิบสาม ล้าน damage ยังติดโล่ไม่ย่อท้ออยู่ราชาต่อยตามต่อหืมทะลวงโล่เข้ามาแต่ว่ายังไม่เป็นไรตั้งแต่ติดพิษนะครับท่านผู้ชมต่อยมาจากแทงท็อปไดเกอร์โอ้โหเลือกต่อยได้พอดีจริงๆใส่เมลชากาอีกต่างหากครับแล้วโกเกสึหมัดทลายภูผายัดไปก่อนเดี๋ยวจี้ขวานยักษ์สวนกลับคืนมาหนึ่งครั้งครับเข้ามา สองแสนสอง หมื่น ฟีนิกซ์ครับ Phoenix Storm สวนกลับคืนมาและเอาออกจากเกมเลยหรือเปล่าแต่ราชาต่อยย้ำตามเข้ามาอีกทีแต่โล่ยังติดไม่ย่อท้ออยู่มาเหล็กจัดมาแล้วครับถึงรอบนี้อัศวินขับเคลื่อนได้ออกลงแล้วแสดงว่าค่อนข้างอึดอยู่และขวานยักษ์สังหารซัดเข้ามาสี่ล้านแปดแสน damage ราชาต่อยตามทะลวงไส้ซัดเข้ามาปลาหมึกกลายเป็นปลาหมึกตากแห้งเรียบร้อยเหลือโกเคสึกับเบลชาการและไม่รอดครับท่านผู้ชมรอบที่ห้ายังตายเหมือนเดิมมาครับดูซิว่าเมื่อเราเอาแฟดประกายแสงในรอบที่หกมาให้หลบหลีกปลอดภัยตัวละครอย่างเมลชากาจะสามารถนะฮะอยู่รอดได้หรือเปล่านั่นเองครับไปสำหรับรอบที่หกครับผมมาแฟดประกายแสงฝั่งนู้นนะครับได้เปิดก่อนแล้วฝั่งเราตามต่อด้วยเป็นตัวละครที่สองลำดาบแสง ultimate skill ซัดมาหนึ่งทีสิบหกล้าน damage โอ้โห damage ไม่ได้แรงมากครับผมแถมขวานยักษ์สังหารซัดเข้ามายี่สิบหกล้าน damage แต่ติดโอ้โห damage แรงๆจริงๆครับหลบหลีกปลอดภัยยังไม่สามารถหยุดยั้ง damage นี้ได้นะครับขวานยักษ์สังหารซัดเข้ามาจากเมลชากาดและต่อยมาสองทีจากแทงท็อปไทเกอร์และแทงท็อปแบ็คโฮเกลิวกันชุบกับแรงโน้มถ่วงมิโลเสรินกลับคืนมา สี่หมื่นสี่พัน damage โกเคสึหมัดทลายภูผาสวนกลับคืนไปแล้วขวานยักษ์สังหารสับเข้ามาหนึ่งทีสองล้านแปดแสน damage Phoenix Storm จัดมาใส่ตรงกลางเน้นๆเข้าไป สองหมื่นหนึ่งพัน ราชาต่อยมาครับหลบหลีกปลอดภัยแต่ damage เข้าไปสามล้านสองแสนยังติดโล่ไม่ยอท้ออยู่ตามต่อด้วยหนึ่งทีครับมาเหล็กเข้าไปเก้าล้าน damage แล้วตามด้วยโอ้โห passive หนักๆแน่นๆครับในรอบนี้ ตัวละครแฟดครับจะหลบหลีกปลอดภัยยังหลบหลีกได้อยู่ขอให้ฟื้นคืนชีพทันด้วยเธอต่อยเข้ามาหนึ่งที่ต่อยเข้ามาสองครั้งเข้ามาเจ็ดล้านแล้วเรียบร้อยไม่รอดครับผมโอ้โหยังไม่พ้นรอบหนึ่งเลยรอบที่เจ็ดเอาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนครับโดยใช้อัศวินขับเคลื่อนและคอเลเวลสี่ของเขาโดยมีแฟลชประกายแสงนะครับในการช่วยหลบหลีกปลอดภัยให้กับเมลชากาดและแน่นอนครับเลือดต้องหูยมาแบบจัดเต็มจัดเต็มแน่นอนดูซิว่าเราจะสามารถรอดได้หรือเปล่าครับสำหรับ BIGPAPA ค่าพลังหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านสำหรับแฟลชประกายแสงครับผมตั้งเป้าว่าให้ผ่านรอบหนึ่งได้ถือว่า จบเกมนะฮะเราผ่านภารกิจไปครับลำดับแสง ultimate skill ซับมาอย่างนี้เข้ามายี่สิบสามล้าน damage ลงเข้าไปเต็มๆครับ แล้วตามต่อด้วยขวานยักษ์สังหารเข้ามาเจ็ดสิบเอ็ดล้านแม่เจ้า แรงไปไหนราชาต่อยมาหลบหลีกปลอดภัย damage เข้ามาสิบเจ็ดล้าน damage ตามต่อด้วยแทงท็อปไทเกอร์ยัดเข้ามาสิบห้าล้านและแทงท็อปแบ็คโฮเข้ามาอีกสิบเอ็ดล้านโอ้โหแค่ต่อยธรรมดา damage ก็เกินครึ่งของผมไปแล้ว Phoenix Storm สวนกลับคืนไปราชาต่อยตับตับตับซ้ำเข้าไปหนึ่งทีแต่โอ้โหไม่เข้าโล่เลยขวานยักษ์สังหารสวนกลับคืนมาจากการกลยุทธ์นะครับ เลือดเย็นหนึ่งที Phoenix Storm ซัดเข้ามาสิบเอ็ดล้าน damage เอ้ยไม่ใช่ฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นตามด้วยราชาทะเลซัดเข้ามาอีกสี่ล้านกว่าม้าเหล็กสังหารสวนกลับคืนมามาเรียบร้อยครับสิบหกล้าน damage โคตรแรงและขวานยักษ์สังหารระเบิดจัดมาเจ็ดสิบสามล้าน damage แม่เจ้าราชาต่อยตามมาจังหวะนี้เข้าไปสี่สิบหกล้าน damage เต็มตัวสะท้อน damage แน่นๆแยบเข้ามาจากแทงท็อปไทเกอร์และแทงน็อปแม็กโฮยังแล้วมันหลบดีปลอดภัยจากอัศวินกับเพื่อนยังใช้ได้อยู่ Phoenix Storm นะฮะโอ้โหใช้ไปแล้วก็หิ้วไปสองตัวเน้นๆฝั่งเรานะครับเมลชากาศเรายังยืนอยู่ได้อยู่แล้วแฟดประกายแสงสวนกลับคืนไปราชาต่อยสวนกลับคืนไปบ้างยัดเข้าไปสิบหกล้าน damage แต่เลือดแทบไม่ลดฮะเลือดน่าจะหูน่าจะร้อยล้านได้ต่อยเข้าไปหนึ่งทีจากแทงท็อปไทเกอร์ฝั่งเราและยังไงต่อครับระเบิดสวนกลับคืนมาเมลชากาศ ultimate skill สวนกลับคืนไปบ้างเข้าไปหกล้านหกแสนและฟื้นคืนชีพกลับมาหนึ่งตัวสำหรับตัวละครโอ้โหยังราชาทะเลแต่ก็ยังตกตายกลับไปหนึ่งที่และยังไงฮะม้าเหล็กสังหารโจมตีสวนกับไพแทงท็อปไทเกอร์อัดเข้าไปแล้วเมลชากาศเราลงไปนอนแดนเรียบร้อยระเบิดจู่โจม ultimate skill ตัดเข้ามาหนึ่งทีเข้ามายี่สิบเก้าล้าน damage ยังไงครับโอ้โหแทงท็อปมาสเตอร์ยังกลับคืนมาได้และฟื้นคืนชีพกลับคืนมาครับจากอัศวินขับเคลื่อนต่อยเข้ามาหนึ่งทีสามสิบเก้าล้าน damage แต่แทงท็อปมาสเตอร์ยังไม่ตายเมลชากาศยังนอนแน่นิ่งอยู่นะครับผมแต่ก็ถือว่ายังไม่ตายดูซิว่าเราจะสามารถเอาเมลชากาศตัวนี้รอดถึงรอบที่สองได้หรือเปล่าอีกแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นราชาทะเลต่อยสวนกลับคืนไปแล้วฟีนิกซ์แมนโจมตีธรรมดาซาสวนกลับคืนมายันเข้ามาหนึ่ง damage นี่นั้นหลบหลีกปลอดภัยแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ครับสวิงขัดเคลื่อนยังไงต่อครับฟื้นจากความตายฟีนิกซ์แมนโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งต่อยเข้าไปหนึ่งทีจากแทงท็อปไทเกอร์ตามต่อด้วยลูนเข้าไปสี่ล้านเก้า Phoenix Storm ยันสวนกลับคืนไปราชาต่อยตามหนึ่งครั้งหนึ่งล้านเก้าแสน damage ถือว่าเบาจัดๆครับท่านผู้ชมแล้วจะขึ้น turn ที่สองแล้วจะขึ้น turn ที่สองแล้วระเบิดจู่โจมจะเป็น skill ฝั่งเราสวนกลับคืนไปบ้างยัดเข้าไปสิบสี่ล้าน damage พลังป้องกันสูงเกินไปไหนราชาต่อยตามอีกหนึ่งครั้งยัดเข้าไปสิบสี่ล้าน damage ใส่แฟด ประกายแสงยังไงครับยังหวะนี้สะท้อน damage สวนกลับคืนมาเหลือเพียงแค่ราชาทะเลและเข้าสู่ phase ที่สองถือ turn ที่สองตัวละครเมลจากาศเรายังนอนกลม <laughs> นิ่งๆอยู่นะครับก็ถือว่ายังรอดอยู่เข้ามา ultimate skill เข้ามาเจ็ดล้านแปดแสนแล้วเมลชากาศขวานสังหารยัดเข้ามาคนเดียวฮะสิบแปดล้าน damage ราชาต่อยตามมาอีกหนึ่งครั้งบ้ามเจ็ดสิบหกล้าน damage เน้นๆและไม่รอดครับผมเมลชากาศฝั่งเราจบไปครับผมโอ้โหผมทำถึงได้เท่านี้นะท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากดูคลิปวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับเมลชากาศตัวนี้จะเป็นอย่างไรและ main content อะไรเดี๋ยวรับชมกันครับ ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไร รอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย